รักแท้มีอยู่จริง กระแตโตชิ คุกเข่าขอแต่งงานกลางคนดู กระแตอาร์สยามน้ำตาคลอ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ โตชิทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางคนดู กลายเป็นข่าวดีที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับและคนในวงการบันเทิงทันทีเมื่อ กระแตอาร์สยาม หรือ แตรบุญยเลี้ยง นักร้องสาวสายแดนที่ครองใจแฟนๆมานานโดนแฟนหนุ่มคนสนิท โตชิ จิรทีปปันธิทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอย่างสุดซึ้งท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและน้ำตาแห่งความปลื้มใจ มีรายงานว่า โตชิได้เตรียมการขอแต่งงานอย่างเงียบๆแต่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจด้วยการจัดบรรยากาศที่แสนเรียบง่ายแต่โรแมนติกพร้อมเชิญกลุ่มเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นพยานรักก่อนที่เขาจะคุกเข่าต่อหน้ากระแตและเอ่ยคำขอแต่งงานที่ซึ้งกินใจจนเจ้าสาวป้ายแดงถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม้จะไม่มีการเปิดเผยคำพูดเต็มๆของโตชิแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าข้อความที่เขากล่าวขณะขอแต่งงานสะท้อนถึงความรักความเข้าใจและความอดทนที่ทั้งสองคนมีให้กันมาตลอดช่วงเวลานับ10ปีโดยหนึ่งในประโยคที่โดนใจผู้ร่วมงานคือ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากทั้งวันที่ยิ้มและวันที่ร้องไห้วันนี้อยากให้เธอเป็นคนที่อยู่กับเราทุกวันในอนาคตอยากสร้างครอบครัวที่มีความหมายร่วมกันกับเธอ รักแท้10ปีกระแตโตชิก้าวสู่บทใหม่ของชีวิต ย้อนกลับไปกระแตและโตชิคบหาดูใจกันมายาวนานนับ10ปีแม้จะไม่ได้เปิดเผยชีวิตรักต่อสาธารณะอย่างหวือหวาแต่ก็ไม่เคยปิดบังทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นเป็นระยะและต่างฝ่ายก็ต่างให้เกียรติในสายงานของกันและกันมาตลอด ทั้งในฐานะคนรักและเพื่อนร่วมชีวิต สำหรับแฟนคลับที่ติดตามเส้นทางรักของทั้งคู่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คืออีกหนึ่งคู่รักที่รักกันด้วยความจริงใจและเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคงการได้เห็นทั้งคู่จูงมือกันก้าวไปสู่จุดใหม่ของชีวิตจึงเป็นช่วงเวลาที่ซาบซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคน ขณะเดียวกันโพสต์ล่าสุดของกระแตที่อัปโหลดภาพสวมแหวนมั่นพร้อมแคปชั่นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายว่า ใช่ค่ะฉันตอบว่าตกลง ก็ยิ่งตอกย้ำให้แฟนๆมั่นใจว่าความรักครั้งนี้คือของจริงและพร้อมสำหรับการก้าวสู่บทใหม่อย่างมั่นใจนับเป็นการปิดฉากความรักก่อนแต่งงานที่สวยงามและเปิดฉากใหม่ในชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความหวังความอบอุ่นและการ support ซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ขอแสดงความยินดีกับกระแตอาร์สยามและโตชิจากใจและหวังว่าจะได้เห็นภาพงานแต่งงานที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในเร็วๆนี้ คุณคิดว่าคู่รักคู่นี้จะมีข่าวดีเรื่องงานแต่งเร็วๆนี้หรือไม่